มาฟังเพลงแบบว่าเบาๆสบายๆบ้างนะคะ ชื่อเพลงชื่อว่าอาจเป็นคนนี้นะคะ จากน้องช่ออายุ 8 ปีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ความระทม เพื่อจมน้ำตา ช้ำมันนานเท่าไร ถูกทำลายหมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวัง อันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจึงไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี
ขอเสียงปรบมือให้น้องช่อด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่น้องช่อสัมภาษณ์นิดนึง อายุเท่าไหร่แล้วคะ
9ค่ะ
9 ขวบใช่ไหมคะ โอ้โห เรียนร้องเพลงนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
กี่ปีคะ
จำไม่ได้
แล้วนี่ขึ้นมาร้องบนเวทีแบบนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะคะอ่ะให้น้องช่อไปพักขอบคุณมากค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละคนฝีไม้ลายมือเนี่ย